Mitsubishi Attarge 1.2 GLX ปี 2018 ครับ คันนี้ราคาเพียงแค่ 318,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม คันนี้มีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันนะครับ หรือเลือก 0% นานถึง 12 เดือนก็ได้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับถูกสุด 2.79% เท่านั้นนะครับ สนใจโปรโมชั่นไหนอะไรยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมกับ Attarge ปี 2018 คันนี้นะครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 48,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมนะ นี่ใช้งานน้อยมากๆนะครับ มาดูโฉมข้างหน้ากันครับ มาด้วยไฟนะฮะหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟเลี้ยวนะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟหรี่นะฮะอย่างสวยเลยทีเดียวนะครับ นะคันนี้เป็นล้อกระทะนะครับ ตามรุ่นของเขานะครับ นี่แล้วก็มือจับก็มีที่ครอบนะฮะอลูมิเนียมเรียบร้อยนะครับ ตกแต่งมาบ้างแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ มีคิ้วต่างๆนะฮะ แต่งมาให้นะครับ คันนี้สีขาวสวยเลยทีเดียวนะครับ มีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะครับผม บริการทำสัญญาจัดส่งรถทั่วประเทศนะครับ สนใจอะไรไงติดต่อได้นะครับ ริ้วรอยพวกนี้เราเก็บให้ภายหลังนะครับ เราเอารถที่เดิมๆสวยๆมาให้กันดูก่อนนะครับผมนะ มาดูภายในด้วยกันครับ นี่ มาด้วยกระจกนะฮะ ไฟฟ้านะครับทั้ง4ข้างนะครับผม ไฟเลี้ยวนะครับ สามารถปรับมือได้ต่างๆนะครับ พวงมาลัยต่างๆสวยเลยทีเดียวนะครับ มาด้วยหน้าจอ 7 นิ้วนะครับของ Mitsubishi นะครับผมคันนี้ เกียร์ออโต้นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ อันนี้เราซักให้อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าเห็นเบาะเปื้อนเบาะอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวทางผมจัดการนะฮะให้เรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับ นี่ต้องบอกว่าสวยงามเลยทีเดียวนะคันนี้ มาครับเรามาดูออปชั่น ต่างๆด้วยกันของคันนี้นะครับผมนะ มาสตาร์ทรถดูกัน นะพอดีเลยนะครับ นี่คันนี้มาด้วยเกียร์ นะครับอัตโนมัตินะฮะ เกียร์อัตโนมัตินะครับ4 speed นะครับ CVT 4 speed นะครับผม CVT 4 speed กันเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะ เลขไมล์ครับ 48,209 กิโลเมตรนะครับนี่ เลขไมล์น้อยมากๆนะครับ มาด้วยหน้าจอ นะมีวิทยุ FM AM นะครับ แล้วก็รู้สึกคันนี้จะมีบลูทูธด้วยนะครับ มีบลูทูธด้วยนะครับ นะฮะแอร์ต่างๆนะครับ เป็นระบบปรับมือนะครับ เป็นระบบปรับมือนะครับ เย็นนะฮะ แอร์เย็นระบบปรับมือนะครับ เมนูต่างๆมาดูกันครับ นี่เลย นะฮะ Tuner USB iPod นะครับบลูทูธก็มีดิส แผ่นซีดีก็มีนะครับผมเชื่อมต่อพูดคุยได้นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะฮะคันนี้ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมนี่ สวยเลยทีเดียวนะครับผมกระจกก็พับได้นะครับพับได้เก็บได้ นะครับปรับสูงต่ำต่างๆนะครับจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม เกียร์ออโต้มีที่วางแก้ววางของ ชั้นวางของเก๊ะใส่ของ ต่างๆนะครับแอร์แบ็ก2ลูกฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับเรื่องแอร์ไม่ต้องห่วงนะครับมิตซูบิชินี่เขาเย็นดีจริงๆนะครับเย็นดีจริงๆนะครับผม ต้องบอกว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องด้วยกันนะครับว่าตอนนี้นะฮะห้องเครื่องสวยนะครับเดิมต่างๆนะครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับเรามีบริการทำสัญญาแล้วก็ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับผมมาดูจุดต่างๆครับตรงนี้นะ น็อตเดิมนะครับไม่มีขยับนะครับน็อตเดิมๆไม่มีขยับ นี่เครื่องเดินนิ่งเดินเรียบนะครับ นี่มี ABS ด้วยนะคันนี้นะครับน็อตเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับ นะรับประกันนะครับตัวรถนะครับ ทางบริษัทนะครับ6เดือนนะครับ 20,000 กิโลเมตรนะครับแล้วก็จะมีประกันนะครับจากนะฮะ ไฟแนนซ์นะครับ1ปี 35,000 กิโลเมตรนะครับสามารถซ่อมศูนย์มิตซูบิชิทั่วประเทศได้เลยนะครับผมหากว่าสนใจคันนี้ยังไงก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับกับเซลโยนะครับ 0614744451 หรือ add ไลน์มาคุยกันที่ RZ444 ได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ